อย่าให้มันไหม้มากนะคะ มันจะขม อ่า เราไม่ โอ้โหน่ากินมากเลย เยี่ยม ป้ายพร้อมกินได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวแม่จูนพาแซ่บนะคะ วันนี้เราจะมาทำ หมูทอดกระเทียม ง่ายๆนะคะ ราดข้าวได้ค่ะ มีกระเทียม อ่าโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีพริกไทยใช้พริกไทยป่นนะคะ พอดีใช้พริกไทยป่น อ่า น้ำมันหอย ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ แล้วก็หมู หมูหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ บางๆ ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลนะคะ ขั้นตอนแรกเรา เปิดแก๊ส อ่า เราใส่น้ำมันนะคะ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็ใส่กระเทียมที่เราทำไว้นะคะ บดไว้ ไม่ต้องบดก็ได้ค่ะ โขลกให้ละเอียด เราก็เจียวให้มันเหลืองค่ะ ให้มันกรอบเหลืองกรอบ อ่า กระเทียมใกล้จะเหลืองหอมแล้วนะคะ ขอให้มันเหลืองหอมนิดนึง อย่าให้มันไหม้มากนะคะ มันจะขม ค่ะ พอละค่ะ แค่นี้ เจียวกระเทียมให้หอม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูนี่เราจะไม่ปรุงนะคะ เราจะไม่หมัก เราจะไม่หมัก อ่า เราไม่ต้องหมักนะคะ เรามาปรุงข้างนอกนะคะ เรา ทอดหมูให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วแต่ความชอบของคนชอบนะคะ อ่า เราจะผัดให้มัน อ่า แบบไม่ คือจะให้ ให้แบบว่าแข็งๆหน่อย หรือว่าจะให้นุ่มก็ได้ อันนี้ เราก็ผัดให้มันแบบว่าไม่ต้องถึง แปดสิบ ก็ได้นะคะ ไม่ให้เกรียมอ่ะ ผัดให้มันสุก ตอนนี้หมูก็สุกได้ที่แล้วนะคะ คือมันจะมีน้ำมันอยู่เนาะ เราก็ตัก น้ำมันนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันตรงหมูมันก็จะออกมาอยู่นะคะ คือเราจะไม่ให้มันแบบว่า มันแฉะมันไม่อร่อย แล้วเราก็ค่ะ อ่าทีนี้เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ตามใจชอบได้เลยนะคะ ใส่ปรุงรสนิดนึง น้ำตาล พริกไทย โอ้โหน่ากินมากเลย นะคะหมูทอดกระเทียม มันต้องใช้ไฟแรงนะคะ อ่าสีน่ากินแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่จานแล้วกินได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ โรยกระเทียม ที่เรา อันนี้ไว้เมื่อสักครู่นะคะ โอ้ยกระเทียมเจียวน่ากินมากเป็นไงคะหมูกระเทียม ทำกินง่ายๆเนาะ โอ้ยกระเทียมเยอะมากเลยค่ะ ตามชอบ ใส่พริกไทยนิดนึงนะคะ หมูทอดกระเทียม ป้ายพร้อมกินได้เลยค่ะ